วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย เป็นเรื่องเล่าที่ไม่ได้แต่งขึ้น ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่ตำนาน และไม่ใช่เรื่องผี แต่เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้คนจริง ๆ เป็นพยาน มีเอกสาร ภาพถ่าย และแม้แต่สื่อกระแสหลักก็ยังรายงานไว้หลายฉบับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ หมู่บ้านที่ในอดีตเคยเงียบสงบ เรียบง่ายเหมือนหมู่บ้านชนบทอื่น ๆ ทั่วไป แต่แล้วจู่ๆกลับมีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนผู้คนในหมู่บ้านเริ่มกลัวและไม่รู้จะทำอย่างไร นอกจากหันไปพึ่งพาความเชื่อ ความศรัทธา และพิธีกรรมโบราณ เพื่อยุติสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า ความตายที่อธิบายไม่ได้ ที่นั่นคือจังหวัดกาฬสินธุ์ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยมีผู้เสียชีวิตติดต่อกันถึง 15 ศพ ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน และทั้งหมดนั้นไม่มีสาเหตุการตายที่ชัดเจน บ้างล้มตายกลางบ้าน บ้างหัวใจวายเฉียบพลัน ทั้งที่ไม่เคยป่วยมาก่อน บ้างเป็นคนแข็งแรง กลับจากไร่กลับบ้านมาแล้วก็ล้มลงกับพื้น บางรายเพิ่งทำบุญเสร็จ อยู่ดีๆ ก็แน่นอกหายใจไม่ออก ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว และที่สำคัญคือ ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดกับตนเอง เมื่อความตายปริศนาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า บรรดาผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และพระในวัดต่างก็เริ่มตั้งคำถาม พวกเขาไม่รู้จะอธิบายยังไง จึงเริ่มสอบถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านว่า สมัยก่อนเคยมีอะไรแบบนี้ไหม และนั่นเองที่ทำให้พวกเขาได้รู้ว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ที่นี่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกันมาก่อน คนตายต่อเนื่องโดยไม่มีเหตุผล ชาวบ้านรุ่นเก่าจึงจัดพิธี ล้างอาถรรพ์และกำหนดกฎ 9 ข้อขึ้นมา เพื่อห้ามการกระทำบางอย่างที่เชื่อกันว่า ผิดผี หรือไปกระทบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ พอทำตามกฎทุกอย่างก็สงบลง และไม่มีคนตายอย่างปริศนาอีกเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป กฎเหล่านั้นค่อยๆ ถูกลืม พิธีกรรมไม่ได้จัดต่อเนื่อง คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักกฎข้อห้ามเหล่านี้ และวิถีชีวิตแบบใหม่ก็ค่อยๆ เข้ามาแทนที่ความเชื่อดั้งเดิม จนกระทั่งเมื่อเกิดการตายซ้ำรอยเดิม ผู้คนจึงกลับไปหาคำตอบเดิมคือ ความเชื่อว่ามีบางสิ่งในพื้นที่ที่ต้องเคารพ จึงได้รื้อฟื้นกฎ 9 ข้อขึ้นมาใหม่ พร้อมทั้งทำพิธีล้างอาถรรพ์อีกครั้ง ครั้งนี้ชาวบ้านร่วมใจกันตั้งป้ายขนาดใหญ่ไว้ที่หน้าหมู่บ้าน โดยระบุไว้ชัดเจนว่า เป็นกฎห้ามฝ่าฝืน เพื่อความสงบสุขของหมู่บ้าน กฎ 9 ข้อนี้มีเนื้อหาที่ฟังแล้วอาจดูแปลกสำหรับคนเมือง แต่สำหรับชาวบ้านแล้ว ทุกข้อมีเหตุผลตามความเชื่อโบราณ ได้แก่ 1. ห้ามเอาศพคนนอกมาเข้าบ้าน 2. ห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้าในเขตหมู่บ้าน 3. ห้ามสีข้าวหรือขนข้าวขึ้นยุ้งฉางในวันศีล 4. ห้ามนำหญ้าคาเข้าหมู่บ้านในวันพระ 5. ห้ามขนฟืนเข้าหมู่บ้านในวันพระ 6. ห้ามรถขนดินหินเข้าหมู่บ้านในวันพระ 7. ห้ามขนถ่านเข้าบ้านในวันพระ 8. ห้ามแขวนขวัญเข้าหมู่บ้าน 9. ห้ามเผาถ่านในเขตหมู่บ้าน ทั้ง 9 ข้อนี้ถูกพิมพ์บนป้ายขนาดใหญ่ วางไว้ที่ทางเข้าหมู่บ้านและจุดชุมชนสำคัญ คนในหมู่บ้านต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และถ้าใครฝ่าฝืน จะต้องถูกปรับ 500 บาท เพื่อนำเงินนั้นไปพัฒนาวัด เจ้าอาวาสประจำวัดบอกว่า การที่หมู่บ้านต้องกลับมาใช้กฎเหล่านี้ ไม่ใช่เพราะความงมงาย แต่เป็นเพราะประสบการณ์สอนมาแล้วว่า เมื่อเราไม่เคารพสิ่งที่มองไม่เห็น บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นแหละ จะสอนให้เรารู้จักกลัว หลังจากมีการทำพิธีล้างอาถรรพ์ครั้งใหญ่ มีการเชิญพระเกจิ จากจังหวัดใกล้เคียงมาทำพิธี เจริญพระพุทธมนต์และอธิษฐานจิตให้บ้านนี้เมืองนี้สงบสุข ความตายปริศนาก็หยุดลงทันที ไม่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นอีก คนในหมู่บ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แม้ในใจยังมีความกลัวอยู่ลึกๆ แต่พวกเขาก็รู้ว่า ความกลัวนั้นไม่ใช่เพื่อทำให้ชีวิตทุกข์ทรมาน แต่เป็นความกลัวที่ทำให้คนเราเคารพธรรมชาติ เคารพวัดวา และระมัดระวังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น เรื่องนี้ถูกสื่อหลากหลายสำนักนำเสนอ ทั้งภาพป้ายจริง บทสัมภาษณ์ชาวบ้าน และรายงานจากผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ แสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่าที่ใครแต่งขึ้น แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง ในปีพุทธศักราช 2564 เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านที่เลือกที่จะห้าม แทนที่จะรอให้เกิดเหตุ เป็นเรื่องของการใช้ความเชื่อมาเยียวยาความไม่เข้าใจในสิ่งที่วิทยาศาสตร์ ยังอธิบายไม่ได้ทั้งหมด และแม้ใครจะมองว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ เป็นเรื่องงมงาย หรือเป็นแค่พิธีกรรมในหมู่บ้านเล็กๆ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่ทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านปลอดภัยขึ้น คนในชุมชนรู้สึกดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ มันเตือนใจเราว่า บางครั้งในโลกที่หมุนเร็ว เราอาจต้องหยุดฟังเสียงที่ไม่มีเสียง มองสิ่งที่มองไม่เห็น และหันกลับไปเคารพในสิ่งที่เราเคยเชื่อมาก่อน ว่าธรรมชาติเองก็มีขอบเขตของมัน และความสงบนั้นอาจต้องแลกมาด้วยการยอมถอยหนึ่งก้าวให้กับสิ่งที่เรายังเข้าใจไม่หมด นี่คือเรื่องของหมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยเผชิญความตายอย่างไม่อาจอธิบายได้ และฟื้นกลับมาด้วยความเชื่อของคนในชุมชน เรื่องจริงที่หลายคนยังจำได้จนถึงวันนี้